สวัสดีครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์คำหลวงนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำสาขาออกแบบทางอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ PDCG ย่อมาจากคำว่า Pribta Design Center and Gallery นะครับ อันนี้เป็นความตั้งใจที่อยากจะทำมานานแล้ว กรอบคิดนี้อิงกับ TCDC เนื่องจากว่าศูนย์ TCDC นี่เขาก็มีมานานแล้ว แล้วก็ตั้งแต่เริ่มสอนสายออกแบบมา ก็ TCDC เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจเป็นตัวกระตุ้นอันหนึ่งในสายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ปัญหาก็คือว่ามันขาด curator ที่มีความเป็นมืออาชีพมาช่วยดูแลให้ แต่ทีนี้พอเป็นดีไซน์ปั๊บเนี่ยผมดูแล้ว design gallery มันค่อนข้างหายากผมไม่ได้บอกว่าดีไซน์ดีกว่า art art ดีกว่าดีไซน์ art เป็นงานปลายเปิดดีไซน์เนี่ยมันค่อนข้างมีเรื่องของวัตถุประสงค์ชัดเจน การที่จะจัดการให้ design gallery ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันค่อนข้างมีศาสตร์ที่ชัดเจนแน่นอนรองรับ ดีไซน์เกิดขึ้นจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เข้ามารวมตัวกันทำเป็นสมาคมขึ้นมาเขาเรียกว่า Guild ครับ GUILD เป็นการรวบรวมสกุลช่างต่างๆ เข้ามาอยู่ในกลุ่มสมาคมเดียวกัน เพื่อให้เกิดการต่อรองในเรื่องสายงานวิชาชีพผลตอบแทนอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับให้มีความเขาเรียกอะไรมีความมั่นคงในสายวิชาชีพชัดเจนเพราะฉะนั้นก็งานดีไซน์มันก็จะเริ่มจากตรงนี้ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เรียกว่า Deutsche Werkerbund แล้วต่อยอดไปถึงกลายไปเป็น Bauhaus ตอนนั้นแหละครับที่อาชีพนักออกแบบถึงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ ถ้าเอาในแง่ของเศรษฐกิจนะครับอยู่ได้หมดถ้าเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองคนก็ต้องการยกระดับเขาก็ต้องการงานที่มันมีดีไซน์มีรสนิยมมาเป็นเครื่องประดับตกแต่งให้กับชีวิตของตัวเองแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจฝืดเคืองงานดีไซน์จะช่วยสร้างมูลค่าและเพิ่มพลังอำนาจในการแข่งขันให้กับธุรกิจต่างๆเพราะฉะนั้นบริบทในแง่ของเศรษฐกิจอย่างเดียวงานดีไซน์อยู่ได้หมดได้มากได้น้อยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าในแง่ของในเชิงสังคมหรือวัฒนธรรมมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ไป ทุกวันนี้มันอยู่รอบตัวเหมือนที่พูดเมื่อกี้นี้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเป็นเรื่องของดีไซน์ทั้งหมดเลยแต่ถ้าในแง่ของการศึกษาก็ต้องเรียน มันมีเลเวลที่ต่างกันอยู่ คือเราสามารถเป็นได้ในระดับหนึ่งหรือพอมีความรู้ระดับหนึ่งหรือทำได้ดีมากจนกระทั่งเป็นมืออาชีพอันนี้ต้องมาดูกัน อาชีพนี้ใช้ต้นทุนที่ตัวเองครับต้นทุนมี2อย่างครับหนึ่งต้นทุนในเชิงเศรษฐกิจอย่างเช่นสาย graphic design เนี่ยมันต้องใช้ต้นทุนคุณต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์คุณต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานต่างๆกล้องถ่ายภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่อันที่2ต้นทุนก็คือตัวของเราเอง ถ้ามีเวลาทุ่มเทให้กับมันค้นคว้ากับมันตรงนี้สำคัญที่สุด นะไม่ควรเชื่อครับ นะแต่ควรหาความรู้เพิ่มเหมือนกับที่เราจะเป็นนักวิจารณ์หนังเราก็ต้องรู้ว่าหนังมันเป็นประเภทไหนอะไรยังไงมีวิธีการถ่ายทอดเนื้อหาอะไรยังไงบ้างเราถึงจะวิจารณ์ได้คุณอยากจะวิจารณ์เพลงคุณก็ต้องรู้ว่าเพลงเขาทำยังไงคุณอยากจะเป็นนักวิจารณ์อาหารคุณต้องรู้เรื่องพื้นฐานของอาหารพอสมควรไหมแล้วอย่างน้อยไม่ใช่รู้เพื่อไปเถียงกันรู้เพื่อจะมา discuss แล้วช่วยร่วมกันแก้ปัญหาแล้วมันจะออกมาดี ยุคนี้เขายุคของการแข่งกันเร็วครับ Age of acceleration หรือเปล่า acceleration ก็คือการเร่งเราเร่งกันทำงานมากหรืออะไรต่างๆเนี่ยยิ่งลดต้นทุนได้มากทำปริมาณงานได้มากในระยะเวลาเท่าเดิมเนี่ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าคุณมาเริ่มอันนั้นอันนี้ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าคุณจะช้าไปแล้วจริงๆแล้วไม่ใช่บางคนรู้ตัวช้าบางคนรู้ตัวเร็ววิชาชีพต่างๆโดยเฉพาะยิ่ง graphic design มีแง่คิดอะไรให้ไหมพูดเป็นรวมๆดีกว่าความลึกซึ้ง มันจะไม่ต้องใช้ความพยายามเลยเมื่อถึงระยะเวลาของมันเมื่อวัยของมันมาถึงมันตกผลึกแล้วมันจะออกมาอย่างเป็นธรรมชาติโดยตัวของมันเองไม่ต้องไปเค้นมันไม่ต้องไปทฤษฎีอะไรมาก นะครับ ขอบคุณครับ